สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอิ๋วที่โครงการ SiranyaWarmy ถนนใหญ่นะคะ และตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านแบบบ้านแกรนด์วอร์มี่ของเราค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ เชิญค่ะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ก็พบกับพื้นที่สีเขียวสำหรับบ้านหลังนี้เลยค่ะ ซึ่งพื้นที่สีเขียวของเรานะคะ ก็จะลงต้นไม้ใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกาหลี แล้วก็ปูหญ้าไว้ทั้งรอบบริเวณบ้านเลยค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็เชื่อมต่อเข้าตัวบ้านได้เช่นกันค่ะและโซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถของเราค่ะ ซึ่งจอดรถได้ถึง 2 คันด้วยกันค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านข้างนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือ 1-2 เมตรด้วยกันค่ะ แต่สำหรับแปลงนี้นะคะ เราลงต้นไม้ใหญ่ไว้แล้วค่ะ ค่ะ พอเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เราก็จะพบกับห้อง living แล้วก็ห้อง dining ของเราค่ะ ซึ่งเราได้ทำการตกแต่งและลงเฟอร์นิเจอร์ไว้อย่างลงตัวแล้วค่ะ และจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นงาน built-in ของเราค่ะ ซึ่งเป็นซุ้มโค้งนะคะ จะเป็นจุดเชื่อมต่อมายังห้อง dining ของเราค่ะ สำหรับห้อง dining ของเรานะคะ เราก็จัดโต๊ะรับประทานอาหารไว้ให้ 4 ที่นั่งค่ะ แต่ลูกค้าสามารถที่จะเพิ่มเติมได้เป็น 6 ที่นั่งได้นะคะ และส่วนด้านหลังนะคะ เราก็จะมีไม้ระแนงที่ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งรับกับซุ้มโค้งของเรานะคะนี่ค่ะ โซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวของเรานะคะ เราก็ได้ออกแบบมาแบบน่ารักน่ารักเลยค่ะ ซึ่งมีงาน built-in นะคะ ก็จะเป็นตู้ข้างบน แล้วก็ตู้เก็บของข้างล่างนะคะสำหรับเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตัว L ให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังติดซิงค์ล้างจานไว้ให้แบบนี้ด้วยค่ะ และต่อมานะคะก็จะเป็นกระจกช่องเปิดค่ะ เพื่อระบายอากาศนะคะ แล้วก็ลดกลิ่นตอนที่เราทำอาหารด้วยค่ะ ค่ะ และโซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนของชั้น 2 นะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นชั้น 2 นะคะ ก็จะมีชั้นใต้บันไดแบบนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะต่อเติมเป็นห้องเก็บของได้เลยนะคะ และส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนห้องน้ำสำหรับรับแขกนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ โซนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซนของชั้น 2 ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าขึ้นไปชมข้างบนกันเลยค่ะ ได้เลยนะคะ พื้นที่บันไดของเรานะคะ มีลักษณะกว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็โถงบันไดของเรานะคะ ก็จะมีความสูงโปร่งมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดชานพักของเรานะคะ ซึ่งเชื่อมต่อไปยังห้องนอนใหญ่ และก็ห้องนอนเล็กทั้งสองค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะ พอเราเปิดเข้ามานะคะ ก็จะพบกับห้องกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นห้องนอนเล็กอย่างที่คิดเลยค่ะ เรายังออกแบบที่จะวางเตียงขนาด king size วางตู้เสื้อผ้า แล้วก็วางโต๊ะทำงานได้ค่ะ และสังเกตได้เห็นนะคะ ก็จะเป็นกระจกช่องเปิดทั้งสองด้านค่ะ ซึ่งเราเน้นเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ และห้องนอนนี้นะคะ ก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ ซึ่งเราก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มี shower นะคะ แล้วก็จะมีฉากกั้นอาบน้ำให้แบบนี้เลยค่ะ และสังเกตได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมีกระจกแบบนี้ให้ด้วยนะคะบาน ใหญ่เช่นกันค่ะ และยังเป็นจุดเชื่อมต่อไปยังห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องได้ค่ะ จุดห้องนอนเล็กนี้นะคะ ก็จะมีกระจกช่องเปิดทั้งสองด้านเช่นกันค่ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ทำเป็นห้องนอนนะคะ ลูกค้าทำเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ค่ะ ห้องพระหรือว่าห้องรับแขกได้เลยนะคะนี่ค่ะ และถัดมานะคะ เราก็จะไปชมห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ เปิดเข้ามาเลยนะคะ ก็จะพบกับพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสามารถที่จะวางเตียงขนาด king size ได้เลยนะคะ วางโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ และยังแบ่งโซนอีกนะคะ แบ่งโซนเป็น walk-in closet ได้นะคะ ส่วนโซนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ยังพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ก็ยังมีเปิดออกไปนะคะ ก็จะพบกับระเบียงของเรานะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะพบกับระเบียงแบบนี้เลยค่ะ และห้องนอนนี้นะคะ ก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ ซึ่งมีลักษณะกว้างมากๆเลยค่ะ เขาก็จะแบ่งโซนโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้นะคะ ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้ว มีฉากกั้นให้แบบนี้นะคะ เป็นกระจกเทมเปอร์ค่ะ แล้วก็ยังมีกระจก2บานใหญ่ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอิ๋วก็พาชมแบบบ้านแกรนด์วอร์มี่ครบแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้าน 2 ชั้นนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะที่นี่เลยค่ะ โครงการ SiranyaPark.Lopburi ถนนใหญ่นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 061-541-9646 ค่ะ